ขอเชิญผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยมาศึกษาพระเครื่องวัตถุโบราณที่เป็นมรดกอันล้ำค่าของชาวพุทธให้คงอยู่และสืบไป
พระปางไสยาสน์สวยงามล้ำค่าสุดประมาณ พระผู้เปี่ยมล้นไปด้วยเมตตาบารมีของพี่น้องชาวลำพูน พระปางไสยาสน์หรือปางสีหไสยาสน์เป็นชื่อเรียกโดยทั่วไป ลักษณะเป็นรูปสมมุติของพระพุทธเจ้า ในอิริยาบถบรรทม ซึ่งแต่เดิมนั้นหมายถึงเฉพาะปางปรินิพพาน แต่ในบ้านเราได้มีการปรับเปลี่ยนคตินอกเหนือไปจากปางปรินิพพาน โดยอาจจำแนกอย่างไม่เป็นทางการ เป็นเก้าปางตามรายการในพระพุทธประวัติดังนี้ ปางทรงพระสุบิน ประทับนอนตะแคงขวา พระหัตถ์ซ้ายทอดทาบไว้กับพระวรกาย พระพาหาขวาแนบพื้น งอหลังพระหัตถ์ขวาแนบกับพระปราง หลับพระเนตร พระเศียรหนุนพระเขนย ปางโปรดอสุรินราหู ประทับนอนพระกัจฉะ ทับพระเขนย และพระหัตถ์ยกขึ้นประคองพระเศียร ปางทรงพระนากร พระอานนท์ประทับนอนตะแคงขวา ลืมพระเนตร พระเศียรหนุนพระเขนย พระหัตถ์ซ้ายทาบบนพระวรกาย เบื้องซ้าย พระหัตถ์ขวายกขึ้นวางระหว่างพระนาภี ปางโปรดสุภัททปริพาชก ประทับนอนและมีลักษณะพิเศษ คือพระหัตถ์ขวายกตั้งขึ้นจีบพระองคุลี เสมอพระอุระ ปางปรินิพพานประกอบด้วยสามปาง ปางที่หนึ่งประทับนอนตะแคง ขวา หลับพระเนตร พระเศียรหนุนพระเขนย พระหัตถ์ซ้ายทอดทาบพระวรกาย เป็นพระอิริยาบถขณะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ปางสองประทับนอนหงาย พระบาทเหยียดเสมอกัน พระหัตถ์วางทับซ้อนกันบนพระอุระ เป็นพระอิริยาบถหลังจากเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ปางสามประทับนอนหงาย พระบาทเหยียดเสมอกัน พระหัตถ์วางทาบยาวขนาบพระวรกาย พระมหากัสสปะยืนถวายบังคมอยู่ เป็นพระอิริยาบถหลังจากเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน พระพุทธไสยาสน์บรมธาตุอุปนันท์ทรงประดิษฐานอยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ถือว่าเป็นพระพุทธที่มีความศักดิ์สิทธิ์ตามคำเชื่อถือ สำหรับท่านที่มีความศรัทธาเชิญมากราบสักการะขอพรจากพระพุทธไสยาสน์บรมธาตุอุปนันท์ได้ แล้วท่านจะได้ดั่งใจหมาย ความศรัทธาต้องมาจากใจ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณท่านผู้ชมพระเครื่องพระบูชาไทย พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณผู้สนับสนุน น้ำ แปดจุดห้า นาโน อัลคาดริง น้ำด่างโครงสร้างบริสุทธิ์ โมเลกุลขนาดเล็ก เอช สาม โอ สอง ดื่มง่ายเพื่อสุขภาพที่ดี เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น